สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะวันนี้ก็พบกับครูจอมแจมนะคะวันนี้ครูจอมแจมก็จะมาสอนในรายวิชาภาษาไทยนะคะอันดับแรกที่เราจะเริ่มเรียนนะให้นักเรียนเตรียมหนังสือเล่มนี้นะคะนักเรียนเนี่ยเล่มนี้นะเล่มหลักภาษาไทยป.2 นะคะที่มีกอไก่ขอไข่เนี่ยค่ะ นี่ที่เป็นเล่มแบบนี้นะคะเตรียมขึ้นมาดูด้วยกับคุณครูเลยนะคะพอเราจะเรียนเล่มนี้กันในวันนี้นะคะนี่ เตรียมขึ้นมาเลยนะคะนี่ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะโอเค เมื่อเราเตรียมเสร็จนะคะก็ให้เราเปิด มาที่หน้าหน่วยการเรียนรู้ที่1เรื่องอักษรไทยไขขานคืออะไรเอ่ยนะ นี่ให้เปิดมาตรงนี้นะคะ แล้วก็มาอ่าน หน้าที่3พร้อมกันนะคะก็คือสวัสดีเพื่อนใหม่นะคะอ่ะคุณครูจะเริ่มอ่านแล้วนะ1 2 3อ่านพร้อมกันนะคะ วันนี้เป็นวันแรกของการเปิดภาคเรียนที่1เด็กๆดีใจ ที่ได้เรียนชั้นใหม่ได้พบเพื่อนๆและคุณครูประจำชั้นคนใหม่ นันทาและพอใจมาถึงโรงเรียนแต่เช้าเด็กทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกันนันทาเห็นพอใจกำลังทักทายเพื่อนใหม่จึงเข้าไปทักทายเพื่อนใหม่ บ้าง นะคะนี่สวัสดีจ้า ฉันชื่อนันทาเธอชื่ออะไรจ๊ะอย่างนี้ก็สวัสดีจ้านันทาฉันชื่ออารี หรือจะเรียกว่าจิ๊บก็ได้จ้า ถ้าอย่างนั้น เรียกฉันว่ามดนะส่วนฉันพอใจจ้านี่นะคะเขาคุยกันเขาทักทายเพื่อนใหม่นะคะเปิดภาคเรียนมาเนาะ อารีบอกเพื่อนใหม่ทั้งสองคนว่าคุณพ่อและคุณแม่ของเธอต้องย้ายมาทำงานที่กรุงเทพมหานคร อารีจึงต้องย้ายโรงเรียนมาเรียนที่กรุงเทพมหานครตามคุณพ่อและคุณแม่ แล้วก็เปิดมาหน้า4นะคะ นันทาและพอใจเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2/1ทั้งคู่นั่งอยู่ใกล้กันเมื่อถึงเวลาเรียนคุณครูท่านหนึ่งเดินเข้ามาในห้องโดยมีอารีเดินตามนันทาเป็นผู้นำเพื่อนๆกล่าวสวัสดี คุณครูจากนั้นคุณครูก็พูดแนะนำตัวเองให้นักเรียนรู้จัก และบอกให้อารีพูดแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักด้วย สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมนักเรียนชั้นป.2/1 คุณครูชื่อครูแก้วตา มาลัยทองค่ะครูเป็นครูประจำชั้นของพวกเธอค่ะ ส่วนนี้คือเพื่อนใหม่ของพวกเธอ แนะนำตัวเองให้เพื่อนๆรู้จักเลย สวัสดี ฉันชื่ออารีหรือจะเรียกว่าจิ๊บก็ได้ ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนนะคะ ครูแก้วตากล่าวชมอารีว่าพูดทักทายและแนะนำตัวเองได้ดี คือพูดคำว่าสวัสดีและพูดด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแสดงถึง มิตรภาพอันดี จากนั้นคุณครูแก้วตาก็ให้นักเรียนคนอื่นๆพูดแนะนำตัวเองบ้าง เพื่อให้คุณครูและอารีรู้จัก แล้วจึงเริ่ม การ เรียนการสอน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ครูเกริ่นมาที่อ่าน เพราะว่าเราจะไปทำในแบบฝึกของเรานะคะ โอเค เรามาเริ่มทำที่แบบฝึกของเราเลย เรื่องก็สวัสดีเพื่อนใหม่นะคะ มาดูที่แบบฝึกของเรา แบบฝึกของเรานะคะ เป็นเล่มของป.2 นะคะ เป็นเล่มสี ส้มนะคะ เป็นเล่มสีส้มนะเขาจะเขียนว่าแบบฝึกรายวิชาภาษาไทยนะคะ เป็นเล่มสีส้มจะมีเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายนะ ผู้หญิงก็จะชี้ไปที่ยอหญิง ผู้ชายก็จะชี้ไปที่ชอช้างนะคะ เล่มที่คุณครู ติดชื่อไว้ให้อ่ะค่ะ อันนั้นคือแบบฝึกนะคะ ให้นักเรียนเปิดมาหน้านี้เลย หน้าที่1น่าจะหน้าที่1นะ อันนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เพราะว่าครูสแกนเอาจากในแบบฝึกของเรานะคะ นี่ค่ะ เปิดมาหน้านี้เลยค่ะ หน้า หน่วยการเรียนรู้ที่1กิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ แบบฝึกหัดที่1อ่านหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน ภาษาไทยหลักภาษาและการใช้ภาษาเรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่แล้วตอบคำถาม นี่ อันนี้เราก็อ่านไปแล้วเนาะเมื่อกี้ ก็เรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่ เมื่อกี้เราก็อ่านกันแล้วนะ ถ้านักเรียนยัง คุณครูอาจจะอ่านเร็วแบบนี้นักเรียนก็สามารถที่จะ อ่านซ้ำได้ในหนังสือที่คุณครูแจกให้นักเรียนนะคะ มาต่อกัน มาทำข้อที่1กันนะคะ ข้อที่1นันทาและพอใจทักทายใครในวันเปิดภาคเรียนวันแรก ทักทายใครเอ่ย ติ๊กตอก แรกๆเลย ทักทายใครคะ เด็กใหม่ที่มา ก็คือ อารีนะคะ เพื่อนใหม่ทำท่าทางอย่างไรที่แสดงถึงมิตรภาพอันดี ก็คือเพื่อนใหม่เป็นยังไงที่คุณครูชมอะค่ะ ยิ้มแย้มนะคะ ยิ้มแย้ม เป็นมิตรกับเพื่อนอย่างนี้นะคะ เมื่อคุณครูเข้ามาในห้องเรียนนักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร อันนี้เมื่อคุณครูเข้ามาในห้องเรียนนักเรียนควรปฏิบัติอย่างไงนะคะ เห็นไหมนันทาและพอใจทั้งคู่เนี่ย คุณครูท่านหนึ่งเดินเข้ามาในห้องเรียนอารีเดินตามนันทาเป็นผู้นำเพื่อนๆกล่าวอะไร กล่าวสวัสดีคุณครูนะคะนี่ เราก็ทำตามอันนี้ไปเลยนะคะ กล่าวสวัสดีคุณครู นี่การพูดแนะนำตนเองเมื่อพบเพื่อนใหม่ควรพูดอย่างไร ควรพูดยังไงคะนักเรียนเราก็ต้องอันนี้ให้นักเรียนไปทำเองนะคะโดยดูตัวนี้ของอารีนะที่อารีบอกเนี่ยสวัสดีฉันชื่ออารีหรือเรียกว่าจิ๊บก็ได้แล้วก็พูดอย่างยิ้มแย้มอันนี้ก็ได้นะคะข้อนี้คือให้นักเรียนทำเองนะคะก็คือนักเรียน คิด ในความคิดของนักเรียนเลยว่าการพูดแนะนำตนเองอ่ะเมื่อพบเพื่อนใหม่นักเรียนควรจะพูดยังไง นักเรียนควรจะเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนใหม่อย่างนี้ หรือจะทำยังไงที่ให้มันสุภาพนะคะนักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ โอเคครูจะเปิดมาหน้านี้นะ ต่อหน้านี้นะคะก็คือเขาบอกว่าเขียนเลข1ถึง4ลงในช่องสี่เหลี่ยมเพื่อเรียงลำดับเหตุการณ์เรื่อง สวัสดีเพื่อนใหม่ มันมีอยู่ตรงนี้นะคะ อันแรกเด็กนักเรียนเข้าแถวเคารพธงชาติอันดับที่2นันทาและพอใจกำลังทักทายเพื่อนใหม่อันดับที่3เพื่อนใหม่แนะนำตัวเองชื่อว่าอารีหรือชื่อเล่นว่าจิ๊บแล้วก็นี่นะคะคือคุณครูประจำชั้นป.2/1 คนใหม่แนะนำตนเองชื่อครูแก้วตามาลัยทองแล้วให้นักเรียนแนะนำนะคะมาดูตรงนี้นะคะ ว่านี่เราไม่อันนี้เราก็มาดูก่อน วันนี้เปิดพระเรียนดีใจชั้นใหม่ได้พบเพื่อนๆและครูประจำชั้น นันพาและพอใจมาถึงโรงเรียนแต่เช้าทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกันนันทาเห็นพอใจกำลังทักทายจึงเข้าไปทักทายเพื่อน นี่ก็คือเขามาโรงเรียนแล้วเขาก็ไปทักทายเพื่อนก่อนเลยนะคะเขายังไม่เคารพธงชาตินะไปถึงโรงเรียนก็ก่อนจะเข้าโรงก่อนจะเคารพธงชาติเนาะเราก็ต้องเจอเพื่อนก่อนใช่ไหมคะอันดับแรกก็คือนันทาและพอใจก็ทักทายเพื่อนใหม่นะคะก็ต้อง เป็นลำดับที่1นะคะตรงนี้เป็นลำดับที่1 เป็นลำดับที่1ส่วนเมื่อ เขาทักทายเพื่อนใหม่และเพื่อนใหม่ก็ต้องแนะนำตัวเองนะคะก็คือเป็นลำดับที่2แล้วทั้ง3คนน่ะถึงจะมา เข้าแถวเคารพธงชาติกันนะคะก็เป็นลำดับที่3ต่อมาสุดท้ายคุณครูประจำชั้นป 2/1 คนใหม่นี่ก็คือตอนสุดท้ายแล้วเนาะที่มาแนะนำตัวเองนะคะก็เป็นตอนที่ลำดับที่4นี่ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับ การทำแบบฝึกในวันนี้นะมีข้อเดียวเองที่คุณครูให้นักเรียนทำเองนะคะก็คือข้อที่4ของหน้าที่1นะคะ นี่คือข้อนี้นะคะนักเรียนก็ลงมือทำเองเลยนะคะ ส่วนนี่ข้อต่อไปพวกนี้เราก็ค่อยมาเรียนในวันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ